สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หวยหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะคะ หลายคนคนสงสัยว่าเล่นยังไงนี่เลยจ้าลงแบบนี้เลยจ้าลงที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยลงไปหนึ่งร้อยบาท เสร็จแล้วก็กดยืนยันรอผลรางวัลออกนะจ๊ะ ถ้าตานี้ถูกเราก็จะได้ทุนมาฉ่ำๆแล้วนะคะ มาดูกันว่าเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราจะได้กี่พันนะคะ ในเวลา สามสิบ นาทีนี้นะคะ ออกแปดสองมาเราก็บวกสิคะคุณพี่ค่ะ เพราะเราลงสองไปเมื่อสักครู่นี้ปิ้งเห็นไหมบอกแล้วว่าฉ่ำมากอัตราต่อไปลงหลักสิบให้ดูค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดแล้วก็เลขไหนดีเก้านะคะ กดเก้าไปแล้วเว้นสาม แปด สี่นะคะ มาดูหลักสิบว่าจะออกเลขอะไรนะคะ ตอนนี้ใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะคะอย่าลืมกดลิงก์เข้ามาด้านล่างหรือว่าที่คอมเมนต์หรือที่โพสต์นี้ได้เลยนะคะ หรือแชท ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งแปดสี่ จี เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะคะ มารอลุ้นผลรางวัลด้วยด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเราก็มีนะคะ สมัครสมาชิกกับตัวแทน ดี เอส ของเรา เรามีกลุ่มนำเล่นให้ฟรีนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบกว่าวินะคะ ตอนนี้เปิดมาตอนนี้เราก็จะบวกช่ำๆนี่คือนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้คืออ่าการดูผลการลงเดิมพันของเรานะคะ ว่าเราลงอะไรไปบ้างอ่ะเปิดแล้วนะคะ มาดูว่าตาที่สองเราจะบวกไหมอ่าหลักสิบออกสองมานะคะ เราก็จะบวกช่ำๆนะคะ วันนี้เราลงไปแล้วนะคะอ่ะมาดูว่าบวกมา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นเงิน สองพันห้าสิบ บาท ตรงนี้เราลงหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยดูนะคะอ่ะลงตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าเลขเอามาจากไหนนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นความลับต้องสมัครเข้ามา มันมีในกลุ่มค่ะคุณทุกคน อ่ะกดเข้าไปแล้วทั้งหลักสิบหลักหน่วยตรงนี้นะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินไปตัวละหนึ่งร้อยบาท ทุนก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะเหลือทุนนิดนึง แต่ถามว่าโอกาสถูกไหม ถูกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะคุณพี่ขาสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าทักแชทแอดมินได้เลยค่ะ เปิดมาตานี้ลุ้นหลักสิบหลักหน่วยไปด้วยกันค่ะลูกค้า ออกอะไรคะ หนึ่งสี่ <laughs> บอกเลยว่าช่ำมากบอกบวกมา สองพันหกร้อยสามสิบ บาทค่ะคุณพี่ขาอาตาต่อไปอย่าไม่รอช้านะคะ เราก็จะลงต่อไปที่หลักหน่วยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด มาลุ้นกันว่าตานี้เราจะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วลงไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบาท อ่าแล้วก็หลักสิบนะคะ ศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด แปด เก้า นี่เราลงไปเลย กี่บาทสองร้อยบาทค่ะโอ้โหสองร้อยบาทตรงนี้นะคะเท่ากับว่าเราลงทุนไปสามร้อยทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะหลักสิบสองร้อยหลักหน่วยหนึ่งร้อยนะคะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะเรามาดูว่าเราจะบวกกันเท่าไหร่นะคะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เปิดมาค่ะถ้าบวกตานี้ขอถอนเลยนะคะเพราะว่าเรามีทุนแค่พันหนึ่งเราเล่นไม่กี่อุ้ยออกมาหกสามคุณพี่ บวกเท่าไหร่ อุ้ยสามพันห้านะคะ คุณพี่ขา มีเงินอยู่พันกว่าบาท ได้มาสามพันห้าอันนี้คือผลรางวัลที่เราถูกนะคะ ลงไปสี่ตาก็บวกสี่ตาเลยค่ะคุณพี่ขา ขออนุญาตไปถอนก่อนนะคะ ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมแอดไลน์กดลิงก์ปักหมุดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า